สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง SppPlants Chanel ค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกระพังโหม หรือตดหมูตดหมาบ้านเฮานี่แหละนะคะ มีสรรพคุณทางยาหลากหลายค่ะ ทั้งเป็นอายุวัฒนะ บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ รวมไปถึงการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยใช้แบบใบและเถา ต้มดื่มเพื่อแก้ปวดเมื่อย ขับลม แก้ไข้ รักษาโรคผิวหนัง เริมงูสวัดปวดฟัน หรือใช้พอกแผล นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณแก้ธาตุพิการแก้ท้องเสีย รวมไปถึงการช่วยเจริญอาหารด้วย นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ นี่คือกระพังโหมค่ะ หลากหลายสรรพคุณหลากหลายประโยชน์นะคะ คันเป็นบ้านเฮาก็สิขึ้นอยู่โพนแหละนะคะ ไปขุดหัว เอาไปตำค่ะ ตำใส่แป้งใส่ข้าวนะคะ หกโมงแล้วรู้จักบ่นะคะ ใส่บุญเดือนสี่ค่ะ นี่ ถ้าเป็นเดือน สามเดือนสี่นี่ก็เริ่มที่จะไปขุดหัวเขาเพื่อที่จะมาขูดมาหั่นนะคะ ตากแล้วก็นะคะเอาไปตำผสมกับแป้งนะคะ เพื่อที่จะทำเป็น อ่า ข้าวโป่งข้าวเกรียบนะคะ สมัยก่อนนี่แหละนะคะ ค่อนข้างที่จะ แต่นี่เขา อ่า นิยมนำไปให้งัวแม่ลูกอ่อนนะคะ กิน เพราะว่านี่เราก็จะล้าวไปนะคะ <laughs> เราก็จะล้าวไปให้งัวแม่ลูกอ่อนกินเพื่อบำรุงน้ำนมนะคะ เครือเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากค่ะ แล้วขึ้นอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละนะคะ ไม่สนะสนายที่จะถอนทิ้มค่ะนะ ล้าวออกนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นล้าวออกนะคะ ล้าวไปล้าวมามือก็บาดนะคะ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์หลักๆเลยนะ บำรุงร่างกายและสมรรถภาพนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ใครที่เนี่ยอยากจะควบคุมความดัน ความดันโลหิต ความดันไขมันนะคะ ลดไขมัน ไขมันเลวเด้ มันไขมันดีนะคะ แก้ไขแก้ปวดมันละนะคะ ขับลมแล้วก็ช่วยย่อยนะ ช่วยย่อยนี่คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ขับลมในกระเพาะอาหารนะคะ เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคะ นี่เครือเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้เขาถ้าเป็นภาคใต้นะ เขาจะใช้ยอดนะคะ ไปจิ้มกับน้ำพริก และก็ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการดื่มหรือว่าการต้มนะคะ ยอดหรือว่าใบกระพังโหมเพื่อที่จะเป็น ชานะคะ เพื่อที่จะเป็นชาแล้วก็ดื่มนะคะ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ส่วนวิธีใช้เบื้องต้นก็ต้มน้ำดื่มนะคะ นำใบหรือทั้งต้นก็ได้นะคะ มาต้มกับน้ำดื่มเพื่อบำรุงกำลังค่ะ แก้ไขแก้ปวดเมื่อยนะคะ เช่น ใบเจ็ดใบนะคะ เจ็ดใบนะ ใบอ่อนใบแก่ใบพ่อเท่าๆก็ได้นะคะ ต้มดื่มนะคะ ตำพอกนำใบสดๆนี่แหละนะคะ มาตำพอกบริเวณที่ เป็นเริมงูสวัดหรือนะคะอุดรูฟันที่ปวดด้วยนะคะ แต่เขาค่อนข้างที่จะมีกลิ่นแรงด้วยนะคะทุกคน หรือจะใช้เป็นยาขับลมนะคะ ถ่ายพยาธินะ ใช้ยอดอ่อนนะคะ หมกกับไข่นะคะ หมก ก็เขียนว่าหมกเลยล่ะ ใช้ยอดอ่อนหมกกับไข่หรือปลาให้เด็กกิน อ๋อ นะคะ หรือใช้ส่วนต่างๆนะคะ ตามตำรับยาพื้นบ้านนะคะ ส่วนข้อควรระวังของเขาก็มีเหมือนกันนะ นี่ไม่ใช่นะ อันนี้คือทองอุไรเนี่ย ยอดเขาก็จะปีนป่ายขึ้นไปทองอุไรนี่แหละ ทองอุไรก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ยังไง ทองอุไรมีประโยชน์นะคะ ใครที่เป็นไมเกรนอยู่นะคะ เจ็ดดอกของทองอุไรเนี่ยนะคะ ไปต้มเป็นน้ำชาดื่มนะคะ ทุกเช้าสักประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดีเลยทีเดียวเนี่ย ยอดเขาก็จะปีนป่ายไปนะคะ ที่ทองอุไรนะคะ นี่คือกระพังโหมนะ ไม่ใช่ทองอุไรค่ะ เป็นกระพังโหมหรือตดหมูตดหมานี่แหละนะคะ แล้วก็จะเป็นล้าวๆออกนะ ส่วนข้อควรระวังนะคะ ทุกคน ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ก็สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ กระพังโหม สรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ตดหมูตดหมานะคะ สรรพคุณที่ฮือฮานะคะ ช่วยรักษาเบาหวานได้จริงเออหรือเปล่า เพิ่มความฟิตไหมนะคะ เพื่อเสริมสมรรถภาพนะคะ ในเรื่องของ กระพังโหมค่ะ ผักพื้นบ้านนะคะ ถือว่าเป็นผักพื้นบ้านนะคะ สรรพคุณก็เยอะแยะมากมายนะคะ เป็นอาหารเสริมด้วยอะ ตดหมูตดหมามีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ เพิ่มสมรรถภาพทำให้ด้วยนะคะ ใครที่เห็นนะคะ แต่เราเราท่านๆไม่ค่อยที่จะกินยอดหรือเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากนะคะ จะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการไปขุดหัวกระพังโหมนี่แหละนะคะ มานะคะ ช่วยในเรื่องของ อืม เขามีงานวิจัยด้วยนะ ช่วยในเรื่องของอะไรนะ ในเรื่องของ การเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอะไรประมาณนี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดนะ ถิ่นกำเนิดของกระพังโหมค่ะ ถิ่นกำเนิดของกระพังโหมนะ เป็นพืชเถานะคะ นี่เห็นบ่เลื้อยขึ้นค่ะ เหมือนพันเกลียวที่เลี้ยวรถนี่แหละเนี่ย เป็นพืชเถาเลื้อยที่มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในเขตร้อนชื้นของ ทวีปเอเชียนะคะ บริเวณภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ อาทิเช่น ในอินเดีย ศรีลังกา บังกลาเทศ พม่า ไทย ลาว กัมพูชา แล้วก็มาเลเซียนะคะ เป็นต้นค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ สามารถพบกับพังโหมได้ในป่าทั่วไป หรืออาจพบ อ่า ตามที่รกร้างนะคะ เฮียนซ่านบ้านซองค่ะ ไปปลูกต้นไม้ในตี้นะคะ เหมือนพันเกลียวนะ เลี้ยวไปนำต้นไม้ว่าซั่นนะคะ กระพังโหมค่ะ ถูกนำมาใช้ประโยชน์หลากหลายนะคะ อาทิเช่น มีการนำยอดอ่อนนะคะ ใบอ่อน แล้วก็ดอกมารับประทานเป็นผัก ซึ่งจะมีรสขมและมีกลิ่นที่เหม็นเขียวนะคะ จึงนำไปลวกจิ้มกับน้ำพริกมากกว่าการกินสด ส่วนในภาคใต้จะนำไปซอยให้ละเอียดเป็นผักผสมปรุงกับข้าวยำอีกทั้งยังมีการใช้น้ำคั้นนะคะจากเถาและใบมาผสมนะคะ ปรุงเป็นขนมขี้หนูนะ เพื่อให้ขนมขี้หนูมีสีเขียวเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีการนำทั้งต้นมาใช้เป็นยาถ่ายพยาธิในสัตว์เลี้ยงได้อีกนะคะ นี่ก็จะล้าวค่ะ เราก็จะล้าวเข้าไปให้งัวแม่ลูกอ่อนกินเพื่อที่จะขับน้ำนมนะคะ ดีทีเดียวนะคะ แช่นักแลนะ แล้วก็ล้าวค่ะ เด็ดไปเด็ดมาค่ะ เด็ดไปเด็ดมาดอกเขาสวยเหมือนกันนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ สลับแดงอะเนาะ การขยายพันธุ์ของกระพังโหมต้อง ต้องขยายพันธุ์ด้วยเหรอ กระพังโหมนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการใช้เมล็ดแล้วก็การปักชำนะคะ เอาไปทิ้งไปใช้เขาก็เกิดวันเถาะนะคะ ซึ่งในปัจจุบันได้รับการ อ่า นำกระพังโหมนะคะ มาขยายพันธุ์มากขึ้นนะคะ เนื่องจากมีการศึกษาแล้วก็วิจัยนะคะ พบว่าทางเภสัชวิทยานะคะ ที่มีประโยชน์หลากหลายนะคะ โดยวิธีที่นะนิยมนำมาขยายพันธุ์ในปัจจุบันก็คือการปักชำต้นหรือเถานะคะ ซึ่งมีการปักชำก็คือตัดเถากระพังโหมให้ยาว แปดถึงสิบเนี่ยฮะนิ้วแล้วก็นำมาปักในกระถางเพาะชำนะคะ ซึ่งเป็นการเตรียมวัสดุเพาะใช้ดินผสมกับขี้เถ้าแกลบ แล้วก็นำไปไว้ในเรือนเพาะชำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มชื้น แบบสม่ำเสมอนะคะ กระพังโหมเริ่มแตกใบอ่อนแล้วก็รากนะคะ ก็สามารถลงปลูกต่อได้นะคะ ประมาณนั้นนะนะ ส่วนบ้านเราก็นะคะ อ่า อะไรนะ ถอนทิมนะคะเนี่ยนะคะ นี่คือสรรพคุณของกระพังโหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ